สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาเป็นคลิปที่ 2 ของ 137 Pillars นะครับ เราอยู่ชั้น 27 ในห้องอาหาร nimitr นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัล 50 ร้านอาหารใน Michelin guide นะครับ นี่ดูวิว
ทุกคนดูวิว
โอ้โห
เหมือนอยู่นิวยอร์กไหม
วันนี้เราจะทาน fine dining 5 คอร์สด้วยกันนะครับ แต่ละคอร์สเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะทานอะไรนะครับ อ้าว เมนูมา
ใช่เขาจะมีพวก oyster พวก beef tartare แล้วก็พวกเทราก็คือปลาเทรานะคะ แล้วก็คือตัวลาวิโอลี่รวมถึงมีพวกชีสทรัฟเฟิลซามโมซ่าอันนี้มาเป็นเรียกน้ำย่อยนะคะ
Main course นะครับเขามีให้เลือกอยู่ 4 แบบก็คือปลา cod pork belly ก็คือหมู 3 ชั้น choice ที่ 3 คือ beef tenderloin อันนี้น่าสนใจ สุดท้ายก็จะเป็นริซอตโต้กับ tiger prawn dessert ก็จะมีอยู่ 2 choice ก็คือจะมีช็อกโกแลตกับราสเบอรี่นะครับ
พิมพ์แนะนำนะ เพราะว่าพิมพ์เคยมาที่มาเวอร์บาร์ทุกคน แล้วก็มาสั่งไดเคอรี่ผสมได้แบบรสชาติแบบเจ๋งมาก ก็คือวันนี้จะมาสั่งค็อกเทลด้วย แล้วก็ถ้าใครมานะคะ ก็อยากจะให้มาสั่งค็อกเทลด้วยเช่นกัน
มาสักประมาณ5โมงครึ่งก่อน6โมงผมว่าแสงกำลังสวย อาจจะแบบร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าใครอยากจะดู sunset พระอาทิตย์ตกเนี่ยผมว่า
ก็ต้องมานั่ง5 โมง6 โมงใช่
ก็จะแสบตาแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่
ก็คือทนร้อนหน่อยแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวสักพักเนี่ย sunset มาก็จะสวยมาก
ตัวนี้เป็นขนมปังของทางโรงแรมนะคะ เราจะมีตัว focaccia นะคะ แล้วก็เป็น soft roll ซึ่งด้านบนจะเป็นตัวผง dukkha นะคะ เป็น homemade dukkha
อ๋อปาปริก้า มีความแซ่บ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น amuse-bouche ค่ะ ซึ่งแต่ละวันเชฟจะเตรียมไว้ไม่เหมือนกัน วันนี้จะเป็น
อ๋อ
mixed fruit salsa ค่ะ จะมีmango แล้วก็ papaya ค่ะ เสิร์ฟมากับ smoked salmon ตัวนี้เป็นจานแรกนะคะของตัว appetizer จะเป็นตัว trout gravlax นะคะ จะเป็น Fine de Claire oyster นะคะ
ไฮไล ท์
number 3 นะคะ จากฝรั่งเศส อย่างของไทยคือเราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
มีหอมทอดแล้วก็เป็น vinegar shallot นะคะ
นิโกรนี่
อันนี้ Gimlet 137นะคะ
น้ำแข็งเขา craft เองนะครับ
อันนี้ทางบาร์เทนเดอร์เขาแนะนำมานะคะ เป็นตัว signature ของ 137 คือคิดสูตรเองสดชื่น
นี่คือพิมพ์สั่งหอยมานี่กะว่าจะไม่ให้พี่กินใช่ไหม
<laughs> ฉันอยากกินหอยนางรมมาหลายวันเป็นนี่นะเนยโอ้กินแขกๆจริงๆด้วย
กินแล้ว
เดี๋ยวอิ่มฉันกินนิดเดียวพอ อันนี้เราเริ่มด้วย amuse-bouche ก่อนนะคะ คือเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนของพี่เนี่ยสั่งเป็นน่าจะเป็น smoke เป็นเทราเนาะแล้วของพิมก็สั่งเป็น oyster เพราะว่าอยากแซ่บๆอ๋อของพี่เหรอ
ของพี่ ของพี่
โอเคขอโทษค่ะ ขอกินหน่อยนะขอกินหน่อยนะ
ตลก ของพี่คือแบบเขาพูดเลยนะว่า
เข้าปากแล้วกัน
แล้วก็กินจริงๆด้วยเว้ย
ไม่ทัน
<coughs>
ทุกคนเรามาลุย oyster กัน นี่ไม่ทาน
ไม่ไหวจริงๆครับ
พี่พียอมแพ้
ทาน
ดิบหรือว่ายังไง ใช่ ไม่ทานอะไรดิบ
ไม่ทานอันนี้ครับแต่ว่าดิบดิบอย่างอื่นพอได้นิดหน่อย
แต่ว่าแบบซูชิอะไรอย่างเงี้ยกินได้ แต่หอยพวกประเภทหอยเขาจะไม่ค่อยชอบ
น้ำจิ้มของพิมพ์เอาไปเลยจานนี้ให้เลย
ลุย ขออนุญาตนะคะ
วันนี้ดีมากอะ
วันนี้อากาศดีอ๋อวันนี้
ไม่ใช่ คนละเรื่อง
เพราะว่ามันจะเย็นตลอด เพราะว่าน้ำแข็งมันหนา
วันนี้มากอะ
ดีมากเหรอ ขอชิมหน่อยดิ
หวานลืมไปเดี๋ยวเธอแย่งกิน
ทำไมอ่ะ <laughs> เฮ้ยหอมอ่ะ
โอเคพอแล้ว
หอม
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีความหอมอันนี้ป่ะส้ม อืม
ตัวน้ำแข็งนะคะพอเขาคราฟมันก็
ตื่น
ผมไปซื้อน้ำแข็งเป็นแบบคล้ายๆกับ highball มาไอ้ที่ทำน้ำแข็งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือกลมจริงแต่ว่ามีแบบ
อ๋อมีขอบ
มีขอบ
อืมใช
<laughs> สู้ร้านไม่ได้แบบไร้ขอบอันนี้อร่อยอ่ะ
่ จีเหรอจีเหรอจีอ่ะใช่มันคือแซลมอนค่ะแล้วก็ด้านหน้า
เออจริง
top up ด้วยคาเวียร์แล้วด้านในจะเป็น mango แบบเปรี้ยวๆรสชาติเปรี้ยวปะเปรี้ยวปะ
เฮ้ยดี เฮ้ยดีสดชื่นไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่เค็มมากบดแล้ว
อืม กินมั่งกินมั่ง
เบิดแล้ว
บอกดีดี เมนูเปิดลิ้น <laughs> เอออันนี้อร่อยจริงเอออันนี้สดชื่นจริงนี่
เออนี้ดีนี่หมดเลยเออ
ซีฟู้ดราดสาดเข้ามาค่ะหอมเจียวค่ะแงะมันลงไป
เอาใจช่วยอยู่นะเนี่ย
เออฉันกลัวมันกระเด้งออก
เป็นคนไม่กินหอยไง
<laughs> ฉันหอยก่อนละเดี๋ยวหอยมันจะไม่เย็น
อันนี้ดีอ่ะ เออสดชื่นดีอ่ะ
ซีฟู้ดแซ่บมาก
เคยพยายามทำใจกินหลายครั้งแล้วนะมันไม่ได้จริง
ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่นี่เขาไม่กินหอย
ๆใช่ครับไม่ถนัด
พลาดเนาะ
พลาดก็
ชีวิตนี้พลาด
มันก็จะได้มีเหลือให้พิมพ์กินไง
จานนี้จะเป็นตัว consommé นะคะ ก็คือจะมีตัวฮอกไกโด scallop เป็น base พื้นฐานนะคะ แล้วก็จะมีซูกินี่มีแครอทมีตัว chive ต่างๆ โดยที่ตัวน้ำสต๊อกของเราจะเป็น consommé ใสนะคะ ส่วนจานนี้จะเป็น smoke eel soup นะคะ โดยที่ตัวน้ำซุปนะคะ จะทำมาจากดาชิ ก็คือเป็นตัวปลาแห้ง
อ๋อค่ะ
ของญี่ปุ่นนั่นเอง
เธอเอาหอยไหม
ไม่เอา
คนละครึ่ง
ไม่เอาเดี๋ยวเธอแย่งฉัน
ต่างคนต่างกินของคนเลยของตัวเองเลยเนาะเพราะฉันไม่กินอิวอ่ะ
อืม
อืม
อันนั่นนั่นน่ะ
<laughs> อันนี้คือหอยสดมาก
ชิมก็ได้
ตามด้วยหอยป่ะ งับ
วาย
เร็ว ไงสดไหม
ของพี่อร่อยกว่า เฮ้ยเธอลองชิมน้ำฉันก่อนแต่ลองชิมน้ำก่อน อยากดู react
เออจริงสดชื่นเปรี้ยวๆ
ยังไงซึมซึมแล้วเขาเสิร์ฟกับโซบะนะไอ้ขอบขอบกินได้ไม่ใช่หรอ
อืม ขอบกินได้ป่ะคะ
ยังไง
กินขอบๆแล้วก็ซดซุป
อ๋อ <laughs>
เฮ้ย มันจะตาโตกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย จริงเธอต้องกินตรงนี้มันคือทรัฟเฟิล
เฮ้ยแต่ซุปฉันอร่อยจริงว่ะ
กลับมาเซอร์ไพรส์คือให้เชฟเลือกเลยว่าจะกินเมนูอะไรปรากฏว่าน้องเขาบอกว่าสามารถเลือกได้เพราะว่าบางทีเราไม่ได้กิน eel เราไม่ได้กินปลาไหลอย่างเงี้ยพิมพ์ก็ข้ามไปพิมพ์ก็ไปเลือกอย่างอื่นอย่างพีชอบ beef อย่างเงี้ยก็เลือกได้ก็โอเค แต่ว่าการที่เซอร์ไพรส์เนี่ยมันจะตื่นเต้นไงเหมือน feel แบบโอมากาเสะ
อร่อยอิวละลายอ่ะ
<laughs> eel ดีใช่ไหม
เฮ้ยจริงๆลองไหม
ไม่เอาเดี๋ยวไปนะ
ห่อกลับบ้าน เฮ้ยจริง
<laughs> นี่ชอบกินซุปไงเป็นคนชอบกินซุปอยู่แล้ว 1,900 บวกบวก ต่อหนึ่งท่านนะคะ พิมพ์ว่าโอเคนะ เพราะว่าเราได้บริการโรงแรม แล้วก็อาหารเนี่ยเขาเหมือนแบบทำเป็นวัตถุดิบตามฤดูกาลแล้วก็รังสรรค์มาให้สวยๆ เราถ่ายรูปด้วย วิวดีด้วย แล้วก็บริการจากน้องๆที่ได้ standard มาตรฐานโรงแรมนะคะเลียชามไปเลยปะฉันจะไป main แล้ว
มันไม่สนใจ
<laughs> อันนี้จะเป็นตัว signature เช่นกันที่เชฟคิดมาเองนะคะ มันชื่อว่าซอเบก็คือเป็น cleanser แต่ว่าทำจากถั่ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน เย็นๆปากเนาะล้างปากก็คือขนมไว้ล้างปากนั่นเอง
โอ้ยเธอไม่กินทองเหรอ
เอาสาม
ไอศครีมอะไรอะพิม
ฉันจะรอ main course แล้วฉันเริ่มอิ่ม นี่ชอบกินถั่ว ประเภท peanut อะมาเลยชอบหมด
อืม
อันนี้เป็น crumble
crumble อ๋อ ไม่ใช่ถั่ว มันเมื่อกี้ก็พูดผิด
มันผสมมันมีถั่วผสมอยู่ในนั้นด้วย
ก็คือถั่ว
มะพร้าวหอมอ่ะแต่รสชาติไม่ได้ชัดเจนขนาด
แล้วฉันหอมไหม ทำไมชมแต่มะพร้าวหอม
เธอไม่ได้แปรงฟันเมื่อเช้าฉันจำได้
จานนี้จะเป็นตัว beef tenderloin นะคะ ซึ่งอุณหภูมิที่ request มาจะเป็น medium นะคะ เราจะเสิร์ฟมาเคียงคู่กับผักต่างๆ
ว้า ว
ก็จะมีในส่วนของตัวบรอกโคลีค่ะ มี mushroom มีตัว sweet pea ค่ะ มีซูกินี่ แล้วก็แครอทนะคะ
เมาแล้วดิ
โอ้ยอันนี้แบบดูดีมากอ่ะ
มาก อยู่ในดง garden เลย
ส่วนจานนี้จะเป็นริซอตโต้นะคะ สีเขียวที่มาจะทำมาจากพาสลีย์ค่ะ มีมิ้นท์ตัวข้าวริซอตโต้โดยเสิร์ฟมากับซีฟู้ดซึ่งในนี้จะประกอบด้วย mussel ของเราจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ มีปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีกุ้ง เห็นค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วก็จะมี pickle ของบีทรูทแครอทต่างๆ
ดูความเนื้อ คือนุ่มมากแต่นิดเดียวแบบ สุด
เมนู beef tenderloin นะคะ
ๆหู
หูบางทีไปบางร้านสั่ง medium คือแบบมาแบบสุกมาก อันนี้คือ medium จริงๆ นุ่ม juicy มาก beef ร่วมสาบาน แย่งกิน มาชน
ชนตึงตึง หืม หืม
นุ่มมาก
หืมอร่อยมากอ่ะ
ฉันรู้เธอชอบอันนี้เพราะว่า tenderloin มันจะไม่มีชิ้นไขมัน คือมาถึงแล้วก็สั่งเนื้ออย่างเดียวก็ได้นะ พิมพ์เห็นว่า à la carte ของเขา คือราคาไม่แพงคือมาแบบ
ไม่ต้อง five course ด้วย four course ก็มี beef tenderloin แล้ว
เนี่ยข้างหน้าคือ à la carte baby เนี่ยคุณดูราคาดิ 480 บวกๆอะไรแบบเนี้ย
แหมเธอดู appetizer เนาะ
เอาเหรอ
<laughs>
ฉันขายของแบบ
เออ
โอเวอร์เกินจริงมาก
เฮ้ย beef tenderloin 560เฮ้ยโอเค ไปริ ซอตโต้แล้วนะ
baby carrot
ชอบริซอตโต้นะ อ้าว
<laughs>
ทำไมล่ะ
ก็ทำไมล่ะ
หูกุ้งตัวใหญ่เวอร์ อย่าให้ตกนะ
อยากกันนั้นเลย
เฮ้ยมันใหญ่มาก
แล้วก็ล่วงใต้โต๊ะไป เธออะ เธอไม่ค่อยกุ้งเท่าไหร่ไม่ใช่หรอ
นุ่มมาก
เนี่ยความแบบนุ่มมาก
เฮ้ย เฮ้ย จริงพิมพ์
จูซี่ เย่
พิมพ์จริง ๆ กุ้งนุ่ม
ไม่ทานเหรอคะ
นี่ไงฮะ
พี่พีเขาไม่ค่อย
ผมจะ
น้อยมาก
ไม่ครับ เดี๋ยวผม จะโกยเนื้อครับ ผมไม่ให้กุ้งเอ้ยผมไม่ให้เนื้อผมให้กุ้ง
เขาจะกินเนื้อ ไม่ให้เนื้อแล้ว
<laughs> ขอเป็นส่วนหางในใจเธอ
เอาริซอตโต้ไหม baby ทุกคนดูวิวด้านหลังเรา เหมือนนั่งอยู่ไม่ใช่กรุงเทพอะ
อากาศดีเวอร์ <laughs> ของหวานมี 2 อย่างให้เลือกเราก็สั่งคนละอย่าง chocolate burnt honey cake แล้วก็ราสเบอรี่โยเกิร์ต
burn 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 อย่างเงี้ยเหรอ เอานี้เอาให้เข้ากับใจใช่ไหมคะ
ใจดำเหรอ อ๋อใจหวานเนี่ยโอ้ย
ใจหวานโอ้พี่เล็กน่ารักมากเลยอ่ะ
สุดยอด
อันนี้คือตัว raspberry yogurt mousse นะคะ ตุ่ม
หุยนิ่มมาก
ก็มูส
อ๋อเออมันเป็นมูสเหรอ
ใช่ อันนี้คือถูกจริตพิมพ์มากเพราะว่ามีความผลไม้ทุกคนดูจานสิ
อันนี้ดี ข้างในเป็น layer
ขอแย่ง เลเย่
layer ดูดิ สำหรับผมนะ หวานเป็นนิดหนึ่ง ถ้าคนปกติกินของหวานอยู่แล้ว ผมว่าโอเค โอเคมาก
คือที่เนี่ยเป็น rooftop ที่น้อยที่นะคะ เพราะว่า rooftop ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเปิดเพลงมันๆมี dance มีดีเจก็มีความส่วนตัวหน่อย
คึกคักนะ
ก็คือที่นี่เลยเหมาะมาก ก็คือเป็น rooftop เหมือนกัน วิวสวย วิวดี วิวนิวยอร์กมาก แล้วก็มีความแบบไม่คึกอ่ะ คือชีวิตเราก็วุ่นวายมากพอแล้ว เมื่ออายุหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเอออยากหาที่ที่มันแบบเงียบๆ
สำหรับผู้ชายนะfive course กำลังพอดี แต่ถ้าใครแบบไม่อยากกินเยอะก็ four course ก็ได้ครับ เพราะว่า four course อย่างที่บอกไปมี beef tenderloin ชอบอะไรมากที่สุด
เนื้อ
เอาเนื้อมันเมนูฉัน
ก็ฉันชอบไม่ได้เหรอ
มันของฉัน
ก็ชอบทุกอันอะคือสดทุกอัน เด้งทุกอัน tiger prawn ก็อร่อย แต่ว่าเธอถามว่าที่สุดไง
แต่มันเมนูฉันฉันน่ะเลือกเนื้อมาแล้ว
เธอมันจะพูดใช่ไหม ชอบที่สุดเหรอ
ไม่ต้องตอบแล้วฉันปิดคอแล้ว
Tiger prawn ก็ได้ที่ร้านถ่ายรูปมันสวยดี